ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน งัวพ่อแหลม ตัวเล็กเฝ้าเลี้ยงงัวบ่ บ่ <laughs> อ้าว แล่น แม่วันนี้กลัวยายไง วันนี้กลัวยายบ่ โอ้ บรรยากาศนะงัว โอ้ ตรงนู้นก็หมาเห่า ตรงนี้ก็หมาเห่า หมาตัวนี้ไม่เห่าดอก โอ้ ทำงานแท้วะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ยายก็มา นี่ค่ะ ภูเหล็กไฟ ยายก็มาคุ้ยแมงกุดจี่อยู่นี่ค่ะ รถไปแล้ว รถลูกเขยผู้ใหญ่บ้านไหม ไอ้เบียร์ไหม เสียงดังไหม โห มีคนอองกล้อง เห่าโลด คันอยากเห่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวดูเอา ควายแม่ไอ้คูณมาด้วย กำลังไล่ลงมา มืดค่ำแล้ว หมาน้อย หมาน้อยเลี้ยงวัวด้วยนะ บ้านกกอกมีหมาน้อยเลี้ยงวัวด้วยนะ แท้ อีหลี โอ้ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดบริสุทธิ์ กลิ่นโคลนสาบควายมันติดหัวร่างกายพี่มา นี่แหละ พ่อแบมนอนนา นอนเฝ้างัว หมาน้อยมันเลี้ยงงัว เลี้ยงดีขนาด <laughs> มันลาดตระเวนอยู่พุ้นไหม ลาดตระเวน ลาดตระเวน เห่าโลด คำบ่ค้านเห่า บ่ได้เงินจักเบ็ดได้เดี๋ยวนี้ เห่าเลย เนาะ วัวมันก็กินอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนหมู หมูกินอะไรนะ เขาจะเอาควายมาตรงไหนวะเนาะ อันนั้นนะ โอ้ เขาจะขึ้นไปทางโน้นบ่ เขาจะเอาควายขึ้นไปตรงไหนวะ มันก็เบิดแล้วนี่วะ ฮะ เขาล้อมเบิดแล้ว เขาจะไปตรงไหนวะ อันนั้น ขึ้นพุ้นบ่ ขึ้นพุ้นบ่ ขึ้นไร่มันพุ้นบ่ ไม่เข้าใจ แม่คุณจะไปตรงไหนวะ ควายนั่นนะ ข้อยก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาไปตรงไหนดีเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปตรงไหน แต่ที่แน่ๆ นะ เขาไม่ได้ผ่านมาตรงนี้แน่ พุ้นบ่ เขาจะไปตรงนู้นบ่ ขึ้นไปพุ้นบ่ ขึ้นไปนาป้าโทพุ้นบ่ แล้วเขาจะเอาลงไปพุ้นบ่ เขาอาจจะเอาลงไปถึงนู่นก็ได้เนาะ แต่ตรงนี้คงจะไม่ละมาว่ะ โอ้ มีทางลงนี่หว่า โอ้ งัวกินหญ้าเนี่ย นี่ งัวกินหญ้าอยู่ในนั้น กินฟาง วัวกินฟาง คนก็ทำงาน ทำงานจนค่ำนั่นน่ะ เห็นไหม คนน่ะ นั่นน่ะ นะ คนทำงานจนค่ำจนมืด ขยันเนาะ ขยันจริงๆ แต่วัวนี่ทนแดดนะคะ วัวนี่ทนแดด แต่ควายนี่ไม่ค่อยทนนะคะ ควายนี่เห็นน้ำต้องแมบน้ำค่ะ กินอิ่มแล้ว มาแล้วงัวตัวนั้นน่ะนะ นะ เห็นบ่คนทำงาน ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ หมาก็เห่า นี่ภูเหล็กไฟ นี่นาบ่าวทิน เพิ่นเอาแผงโซลาร์เซลล์ ผู้อาทิน อยู่ไกลมาก พรุ่งนี้จะมาดู พู้นนายายอยู่ทางเทิงพู้น พู้น นายายนะอยู่ทางเทิงพู้น พู้น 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 อันนี้นาบ่าวทินนี่ ตรงนี้ บ่าวทินกกอกเด้อ นายายปุ๊ ตรงขาวๆ เทิงๆ ปุ๊ เทิงติดเขาเลยนะ ปุ๊ เขาจะล้อมรอบเป็นที่ของใครของมัน แต่ที่ของยายไม่ได้ล้อมรอบ เขาก็บุกรุกเข้าไป จริง โอ้ อันนั้นมันจะเป็นแสงไหมวะ กลางคืน เนี่ย มันเป็นแสงหรือยัง ฮะ คือบ่เห็นแสงเนาะ คือตกกลางคืนพุ้นบ่ถึงจะเห็นแสง ไม่นะ ยายมาวันนั้นก็ไม่เห็นแสงหรือ มันต้องมีแสงด้วยเหรอเนาะ ไม่เห็นจะมีว่ะ ยายไม่เห็นว่ามันมีแสงนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้สูงจนเทินคือภูเหล็กไฟ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงวาบวาบนั้นมันเป็นฮ่องห้วยนะ นี่ตรงวาบวาบเนี่ยเป็นฮ่องห้วยลงมานี่ ลงมาเนี่ยห้วยนี่ นี่ ไปสู่บางทรายใหญ่ น้ำมันจะพัดลงมาแต่นู่นเลยนะ ภูเขาพุ้นนะ โอ้ ไกลๆ พุ้น ที่เป็นว่างๆ เป็นว่างๆ นะ เขาเรียกอะไร โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วย อย่าลืมเข้าไปดูคลิปคุณยายด้วยนะ FC ผู้น่ารักค่ะ บ๊ายบาย thank you หลายๆ เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ